สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมอก็จะมาทำนายเรื่องของความรักให้กับชาวราศีตุลหรือลัคนาราศีตุลนะคะ ซึ่งใครทราบถึงลัคนาราศีตุลก็สามารถดูได้หรือจะเป็นราศีนะคะ คนที่เกิดราศีตุลนั้นก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งเป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรง หรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะมีการสลับกันก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถือเชื่อว่าเป็นการดูแบบบันเทิง และก็บางทีก็อาจจะนำแนวคิดไปใช้ในชีวิตประจำวันใน รับพลังงานบวกๆก็แล้วกันนะคะ เราเริ่มกันที่ตัวตนของชาวราศีตุลกันเลยนะคะซึ่งราศีตุลนั้นตัวตนก็โอ้โห ออกมาเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเลยนะคะ ราศีตุลเห็นไหมคะ ได้ลาภก้อนใหญ่ก้อนโตในตอนนี้หรือว่าได้เงินก้อนโตอยู่ในมืออยู่ในตอนนี้ หรือ กำลังจะได้ในตอนนี้แน่นอนคนราศีตุลนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะ อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนด้วยว่าจะได้มากได้น้อยได้แค่ไหนแต่อาจจะได้โชคได้ลาภหรือได้เงินก้อนมาจากไหนสักแห่งหนึ่งก็ได้ด้วยเช่นกัน อาจจะไม่ใช่เป็นเงินจากการเสี่ยงโชค อาจจะเป็นเงินจากการที่ลงทุนทำธุรกิจนะคะ อาจจะเป็นถ้าเป็นเรื่องของความรักก็อาจจะเป็นคนที่มีลักษณะคนมีเงิน ก็ อาจจะหยิบยื่นเงินให้กับชาวราศีตุลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ คนที่เป็นคนรักคู่ครองอาจจะหยิบยื่นเงินให้กับคนราศีตุลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งการทำนายของแม่หมอนี้เป็นการทำนาย แบบภาพรวมภาพกว้าง และก็อาจจะเกิดขึ้นแล้วหรือกำลังเกิดหรือกำลังจะเกิดขึ้นใน 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน หรือภายใน 1 ปีก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามแต่นะคะ นี่ไงโอ้สถานการณ์รอบข้างของชาวราศีตุลเป็นอะไรที่เพอร์เฟกต์มากเลยนะคะ มีครอบครัวที่อบอุ่น มีความสมบูรณ์มีทั้งความรัก มี ความ มีลูก มีครอบครัวที่รักกันแบบ มีความสุขมาก สถานการณ์รอบข้างตอนนี้ก็คือครอบครัวของชาวราศีตุลนั้นก็เป็นครอบครัวสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นครอบครัวที่มีความอบอุ่นอุดมสมบูรณ์ไปด้วยความรักและก็ เงินทองและก็ คือทุกอย่างก็มีความสุขสมบูรณ์นะคะ ส่วนสำหรับ ความตั้งใจที่ชาวราศีตุลจะคิดใน อนาคตข้างหน้านี้ก็หมายความว่าชาวราศีตุลนั้น ก็เป็นคนที่มุ่งในการหาเงินหาทองนะคะเป็นคนที่พยายามที่จะหาเงินแล้วก็เป็นคนมีเงินด้วยแล้วเมื่อมีเงินแล้วชาวราศีตุลนั้นเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนนะคะคนไหนที่ลำบากหรือมาขอความช่วยเหลือชาวราศีตุลก็มักจะหยิบยื่นเงินทองให้ช่วยเหลือในยามที่พวกเขาขัดสนนะคะ คนราศีตุลเป็นคนยุติธรรมเป็นคนรักความ ซื่อตรงเป็นคนที่ มีความ เป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตนะคะเป็นคนซื่อตรงไม่ค่อยทำงานแบบลักษณะของสีเทาๆเท่าไหร่นะคะเป็นคนยุติธรรมมีความเที่ยงธรรมมีความเที่ยงตรงนะคะ ส่วนสำหรับอดีตที่เพิ่งผ่านมานั้นอาจจะเป็นอดีตของเมื่อวานของเมื่อเดือนที่แล้วของปีที่แล้วหรืออะไรก็ตามแต่นะคะเป็นอดีตของการที่ว่าช่วงจังหวะที่ผ่านมานั้นชาวราศีตุลนั้นถ้าเป็นในเรื่องของการเงินอาจจะเป็นการหมุนเงินแบบติ้วๆนะคะการเงินไม่ค่อยเพียงพอ มีการหมุน มาใช้มีการหยิบยืมมีการ ชักหน้าไม่ค่อย ถึงหลังนะคะเป็นการเงินตึงตัวนะคะแต่ถ้าเป็นความรักก็อาจจะเป็นความรักแบบ infinity หมายความว่าไม่รู้จักจบหมุนไปหมุนมาหมุนเวียนอยู่แบบนั้นเป็นความรักที่ถ้าเป็นคนโสดก็หมายความว่าถ้ามีแฟนอยู่อาจจะ ทะเลาะเบาะแว้งขัดใจกันไปแต่ว่าก็กลับกันมารักกันใหม่ก็หมุนเวียนกันไปงอนง้อกันไปก็กลับมารักกันใหม่เป็นการหมุนเวียนในเรื่องของความรักความรักที่ไม่จบไม่สิ้น เป็นการแบบ infinity นั่นเองนะคะไม่มีการจบสิ้นในเรื่องของความรักนะคะสำหรับเรื่องของความรัก ส่วนเรื่องของพื้นฐาน พื้นฐาน ชะตาชีวิตของ ชาวราศีตุลนะคะตอนนี้ใครทำอะไรไว้ก็มักจะได้รับผลในลักษณะแบบนั้นเป็นการเปล่าประกาศให้ทราบถึงความชั่วความดีของชาวราศีตุลนะคะชาวราศีตุลถ้าใครทำอะไรไว้นะคะในช่วงจังหวะนี้นับแต่นี้เป็นต้นไปหรือจังหวะที่ผ่านมาแล้วก็ได้หรือกำลังเป็นอยู่หรือกำลังจะเป็นนะคะคนที่ทำอะไรไว้จะได้รับผลแบบนั้น ทำบุญทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำอะไรไว้ก็มักจะได้รับแบบนั้นนั่นคือการประกาศผลกรรมที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลในช่วงจังหวะนี้นะคะ ในช่วงของระหว่างนี้เป็นต้นไปถ้าทำดีก็อาจจะได้รับผลดีทำชั่วก็อาจจะได้รับผลชั่วตอบแทนนะคะตอนนี้กรรมติดจรวดแล้วนะคะเหมือนเทคโนโลยีสมัยใหม่มาเร็วนะคะทำอะไรไว้ก็เพราะว่าคนราศีตุลเป็นคนที่มีความยุติธรรมมีความเที่ยงตรงไม่ค่อยมีการทำอะไรแต่แบบ ทุจริตเพราะฉะนั้นเป็นคนดีเมื่อเป็นคนดีก็ถ้าทำอะไรที่ไม่ดีก็มักจะได้รับผลทันทีเลยนะคะจะส่งผลทันทีเลยสำหรับคนที่ทำอะไรดีๆมันจะถ้าไปทำชั่วมันก็จะส่งผลให้เห็นแบบทันตาเห็นนะคะเขามักจะให้ทำดีไว้ตลอดนะคะก็จะเห็นว่าเราจะ เห็นว่าจะมีการประกาศให้รู้ว่า ใครทำอะไรไว้ก็มักจะได้รับผลแบบนั้นนะคะ สำหรับอนาคตของชาวราศีตุลนั้นหมายถึงว่าเป็นคนที่จะมีความมั่นคงในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักก็ตามแต่จะมีครอบครัวที่อบอุ่นจะมีการสร้างรากฐานมีสร้างบ้านสร้างทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างร่วมกับครอบครัวจะมีความมั่นคงในชีวิตในอนาคตอันใกล้ไม่นานนี้นะคะ สำหรับเรื่องของการที่ว่าชาวลัคนาราศีตุลประสบปัญหาอยู่หรือว่ากำลังจะแก้ไขนั้นนะคะ ก็หมายความว่าตอนนี้ชาวราศีตุลนั้นก็เป็นเหมือนดั่งราชินีที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ ที่มีความ เพอร์เฟกต์มากเลยนะคะ เห็นไหมมีมงกุฎสวมอยู่บนหัว แล้วก็ถือกระทาแล้วก็มี รูปของ ถ้าเป็นคนที่แต่งงานแล้วมีชุดคลุมท้องก็อาจจะมีการตั้งบุตรด้วยก็ได้ด้วยเต้น ตั้งท้องมีบุตรก็ได้นะคะในช่วงจังหวะนี้หรือเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของครอบครัวเป็นคนที่มี ทุกสิ่งทุกอย่างมีความมั่นใจในตัวเองสูง มีความเชื่อมั่นมีการที่ไม่อ่อนแอนะคะหมายความว่าเป็นคนที่ มีลักษณะพร้อมที่จะ ต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคทุกอย่างที่เข้ามาและความรักก็เหมือนกันนะคะถ้าใคร เข้ามายุ่งเกี่ยวก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าชาวราศีตุลเป็นผู้หญิงคนนี้ที่จะไม่ยอมนะคะจะสู้เพื่อตัวเองนะคะสู้ให้ตัวเองได้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมตรงนั้นนะคะเป็นผู้หญิงที่มีความแข็งแกร่งในตนเองมีความอดทนแล้วก็เป็นคนที่รักความยุติธรรมนะคะไม่ชอบให้ใครมาข่มเหงนะคะ ส่วน สถานการณ์คนรอบข้างคนที่มีอิทธิพลมาอยู่ในช่วงจังหวะนี้นะคะหมายความว่าอาจจะมี การที่ใครมาขอความช่วยเหลือหรือชาวราศีตุลเองนะคะอาจจะมีความเครียดความวิตกกังวลความคิดมากสักนิดหนึ่งอาจจะมีปัญหาจากคนรอบข้างคนรอบตัวหรือจากคู่ครองคนรักหรือจากบุตรหลานบริวารหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้ชาวราศีตุลรู้สึกว่าช่วงจังหวะนี้รู้สึกจะเครียดสักหน่อยจะมีความวิตกกังวลไปสักนิดนึงนะคะรู้สึกว่ามีความไม่ค่อยสบายใจนะคะ คนรอบข้างมาสร้างความปวดหัวสร้างความไม่ค่อยสบายใจให้กับชาวราศีตุลนะคะ ความคิดในใจของชาวราศีตุล The Star เห็นไหมคะ The Star เป็นไพ่ที่ดีของ 22 ใบใน Major Arcana นะคะ เป็นไพ่หลัก The Star นั้นเป็นภาพที่เปลือยกายเห็นไหมครับปลดเปลื้องทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยวาง แล้วอีกมือหนึ่งก็เทน้ำลงในบนพื้นดิน อีกมือหนึ่งก็เทลงในน้ำ หมายความว่าก็เป็นคนที่ สามารถปลดปล่อยปล่อยวาง แล้วก็ไม่ยึดติดนะคะแล้วก็มีดวงอาทิตย์อยู่เห็นไหมแสงสว่างรอคอยอยู่ความหวังดาวต่างๆนะคะ มีความหวังมีดวงดาวรอคอยอยู่ทำให้มีแสงสว่างเกิดขึ้น อนาคตอันไม่ไกลเท่าไหร่เดี๋ยวชาวลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลนั้น ก็จะมีความสมหวังจะมีความรักที่ดีเกิดขึ้น จะมีเรื่องของ ความรักที่รอคอยที่กำลังจะสมหวังสำหรับคนโสดนะคะส่วนสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนั้นก็อาจจะมีความสุขสมบูรณ์ต่อไปในอนาคตข้างหน้าก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ สรุปสุดท้ายสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องของความรักนะคะ หมายความว่าชาวราศีตุลนั้นก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีความทะเยอทะยาน มีความที่กล้าได้กล้าเสีย หมายความว่ามีความตั้งใจในการทำมาหากินในการทำงานในการเหมือนถ้าเป็นความรักก็หมายความว่าเป็นคนรักเดียวใจเดียว เป็นคนที่ยึดมั่นในความรักและตั้งใจจริงในเรื่องของความรัก และก็พร้อมที่จะยานไปสู่ข้างหน้าเพื่อสร้างอนาคตให้กับครอบครัวนะคะเป็นชายหนุ่มที่ถือไม้เพื่อต้องการที่จะยืนหยัดต่อสู้สร้างความมั่นคงให้กับชีวิต แล้วพร้อมที่จะ ต่อสู้ไปข้างหน้าโดยที่ไม่หวาดหวั่นไม่หวั่นกลัวนะคะแล้วก็เป็นคนที่จะมีความมั่นคงแล้วก็จะรักเดียวใจเดียวนะคะสำหรับราศีตุลในสำหรับสิ้นเดือน หลังครึ่งเดือนหลังนี้ก็เป็นลักษณะของแบบนี้แต่อาจจะไม่ตรงกับใครก็ได้หรืออยากจะตรงนิดตรงหน่อยนะคะ อย่างไรก็ตามก็ถือว่าเป็นการดูแบบ สนุกสนานไปก็แล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอให้โชคดีสวัสดีค่ะ